สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ การเดินทางของดาวมฤตยูชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มั้งคะ แล้วก็เข้าถาวรในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย แล้วก็ดาวมฤตยูอยู่จนถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีหน้า การค้นคว้าทฤษฎีทางโหราศาสตร์ของดิฉันเนี่ยค่ะ ดิฉันสรุปว่าตัวการใหญ่ของชีวิตมนุษย์ในการพลิกผันเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราคือดาวมฤตยู แต่ด้วยท่านเดินเจ็ดปีก็ไม่รู้ว่าจะพลิกตอนไหน เพราะว่าชาวราศีมีนเกิดพลิกมากมายในเรื่องของการเงินรายได้แล้วก็เรื่องของครอบครัว นะคะ พลิกอย่างมากเลย บางท่านที่ทำบุญมามากก็คงจะพลิกขึ้น ส่วนท่านที่ ส่วนมาก ส่วนมากเลยอะค่ะ ที่ค่อนข้างจะ drop ลง drop ลงหลายสิ่งหลายอย่างเลยสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีน แต่การเดินทางของดาวราหู ดาวราหูเนี่ยค่ะ เจอตรงไหนพลิกตรงนั้นทันที ไม่ ไม่ชักช้า ไม่อืดอาด ไม่ยืดยาดเหมือนดาวมฤตยู ตกลงจะเล่นเราตอนไหน แง่ไหน แต่ดาวราหูเนี่ยเข้าปุ๊บพลิกปั๊บเลย เจออะไรก็พลิกปั๊บเลยอะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นดวงของคุณเป็นอย่างไร แต่คนส่วนมากของชาวราศีมีนลัคนามีนกำลัง ล้มไม่เป็นท่า หรือบางคนกำลังจะสร้าง set up บางสิ่งบางอย่างของชีวิตเกิดขึ้น ดาวราหูถือว่าเข้ามาช่วยแล้วนะคะ ดาวราหูถือว่าเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของคนราศีมีนลัคนามีนเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงไปทางดีหรือร้าย ถึงแม้บอกบอกว่าราหูจะเป็นตัวค้นทรัพย์ มันไม่จริงเสมอไป มันไม่จริงเสมอไปค่ะ ทฤษฎีทางโหราศาสตร์มีหลากหลายมุมมองมาก แล้วดิฉัน ดิฉันไม่ไม่ชอบดูดวงเมือง เพราะดวงเมืองเนี่ยค่ะมันมันเป็นภาพรวมใหญ่ ดิฉันชอบดูดวงส่วนบุคคล คำว่าดวงส่วนบุคคลเนี่ยค่ะ มันมีมุมดาวที่อ่านแบบน่าสนุกน่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ ทฤษฎีที่ดิฉันใช้มันมีมันมีบางอย่างเข้ามาช่วย ซึ่งจะเป็นตัวอ่านให้คุณอาจจะงงในคำทำนายของดิฉันเลยสำหรับบางท่านที่จะงงเพราะว่าไม่เคยได้ยินอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ด้วยการที่ดาวราหูเข้าราศีเมษมันจะส่งเสริมให้คุณน่ะ พลิกในเรื่องของการเงินรายได้แล้วก็งาน ส่วนมากจะขึ้นค่ะล้านเปอร์เซ็นต์เลยจะขึ้น ก็คงจะมีส่วนน้อยที่อาจจะช่วงที่คนอื่นตกแล้วตัวเองรุ่งก็คงต้องระวังต้องระวังนะคะ ยิ่งพื้นฐานของคุณ คือความเป็นมนุษย์นี่มันไม่มีความแน่นอน ก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนตอนไหนไม่โดนตอนไหน บุญจะมาหาเราเมื่อไหร่บาปจะมาหาเราเมื่อไหร่ แต่ดิฉันการันตีเลยว่าการที่ดาวราหูยกเข้าสู่ราศีมีน คนราศีราศีเมษของชาวราศีมีนลัคนามีน คนส่วนมากจะโชคดีค่ะ โชคดีอย่างไรอย่างน้อยดาวเสาร์ก็สถิตอยู่ที่เรือนภพลาภะโอกาสของคุณหก หกห้าหกหกเนี่ยค่ะหกห้าหกหกเนี่ย โดยเฉพาะปีหกห้าดาวเสาร์เข้าสู่เรือนภพลาภะคนส่วนมากจะตั้งตัวได้เลย ยกเว้นท่านที่มีมุมดาวที่เสียท่านอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคแล้วก็ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังจะเข้าบ้านตนเองในวันที่แปดเมษายนหกห้าประกอบกับวันที่สามสิบมีนาคมหกห้าดาวราหูเข้ามาเปลี่ยนแปลงบริบทชีวิตคุณละ นะคะดาวเสาร์ยังโยกให้คุณอยู่ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเข้าบ้านตนเองในวันที่แปดเมษายนหกห้าคุณจะมีความแข็งแรงและก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นเป็นช่วงชีวิตที่ค่อนข้างจะ เป็นโอกาสที่ดี ถ้าใครคิดจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ขอให้มุ่งมั่นก่อนนะคะขอให้มุ่งมั่นมีโอกาสสำเร็จจะสำเร็จระยะหนึ่งเดือนหนึ่งปีหรือสิบปียี่สิบปีมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของบุคคล แต่มันสำเร็จมีโอกาสสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณจะลงมือทำ ขอให้มุ่งมั่นขอให้ฝ่าฟันขอให้ฝ่าด่านขอให้อดทนค่ะ สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง สี่เท้าในยุคปัจจุบันเช่นรถยนต์ไงคะสี่ล้อมัน balance กันมันยังพลิกยังคว่ำยังหงายยังยังเกิดอุบัติเหตุเพศภัยเลยนับประสาอะไรกับคนสองขาถ้าไม่ลองก็ไม่รู้แต่การเดินทางของดาวราหูในครั้งนี้มันจะมาช่วยเสริมบริบทให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตขึ้นอย่างมากเลย นะคะรายได้การเงินครอบครัวหรือบางท่านที่เป็นโสดอาจจะมีโอกาสมีครอบครัวแล้วก็สร้างบุตรหลานขยายเผ่าพันธุ์ดาวดาวเสาร์คือการขยาย ดาวพฤหัสบดีคือความเจริญเติบโต ดาวราหูเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงใครที่รอคอยบุตรสมมุติว่าแต่งงานกันมาห้าปีหกปีเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนแล้วก็ต้องถามว่าคุณเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนจริงหรือเปล่า ปฏิทินการโคจรบางคนคุณบอกว่าคุณเป็นมีนแต่คุณยังเป็นกุมอยู่หรือคุณเป็นเมษก็แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ ดังนั้นการตรวจสอบว่าตัวเองเป็นราศีอะไรลัคนาอะไรเนี่ยค่ะมันต้องมีความแม่นยำพอสมควรนะคะ สำหรับท่านที่โสด ก็คงจะมีครอบครัวเกิดการเปลี่ยนแปลงบริบทถ้าท่านรอคอยบุตรหลานอยู่อยากจะมีลูกเหลือเกินที่ผ่านมาไม่มีสักทีมีโอกาสมีแน่ ส่วนใครที่เรื่องการงานก็คงจะ พุ่งทะยานไปข้างหน้าช่วงกุมภา ช่วง ช่วงมีนาคม ช่วงมีนาคมดาวการเงินของคุณเข้าสู่เรือนภพลาภะแล้วก็จรเจอดาวเสาร์มันเป็นทุกขลาภก็จริงแต่มันหมายถึงคุณอาจจะสร้างงานบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะไปต่อเชื่อมการมีรายได้ของคุณในเมษายนหกห้าเป็นต้นไป แล้วก็ปีหกหกดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยค่ะเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชคในเรือนของการเงิน การรายได้ดังนั้นโอกาสแนวโน้มที่คุณจะสร้างงานแล้วก็เป็นไปได้ในเรื่องของการเงินในเรื่องของครอบครัวที่จะสงบมากขึ้นมันก็จะลุล่วงไปได้เลย เดี๋ยวจะนานหลายปีนั้นขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าดาวเข้าเกษตร คุณมีความมั่นคง มีคุณมีความตั้งใจแน่วแน่ พอเข้าตำแหน่งราชาโชคคุณโอ้โหการเงินการทองหลังมาเทมา เข้าสู่สหัชชะอย่างน้อยก็คือคุณอาจจะขยายตัวในวงสังคม แต่พอปีถัดไปเข้าสู่ตำแหน่งประ ตอนนั้นคุณอาจจะ drop อันนี้คือภาพรวมคร่าวๆสำหรับชาวราศี มีน ลัคนามีน การที่ดาวราหูยกเข้าสู่ราศีเมษ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นข่าวดี ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่กำลังจะก้าวเดินไปสู่ความยิ่งใหญ่ ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย แต่จะมากจะน้อย ขอบอกว่าขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของคุณนะคะ